ไม่ซีเรียส
Why?
อันนี้มันนอนที่นี่
ใช่ สารชีวภาพโดยใช้สารประกอบฟีนอลิกจากเห็ดโคนน้อยนะคะ แล้วก็เพื่อทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพของสารสกัดเห็ดโคนน้อยเช่นฤทธิ์การยับยั้งไทโรซิเนสค่ะ โดย
ที่สูง จุดหนึ่งของภูเขาลูกนี้แล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเมื่อนะคะ innovation นี่แหละก็เลยพาดิฉันข้ามไปในภูเขาลูกใหม่นะคะ ก็หวังว่างานของอาจารย์หรืองานของดิฉันนะคะ จะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆนะคะ ให้สาหร่ายตัวหนึ่งที่จริงๆมันเป็นสายพันธุ์น้ำจืดนะคะ แต่เขาโตได้ดีมากในน้ำที่มีความเค็มเลยนะคะ ก็สาหร่ายตัวนี้เรียกว่าสไปรูลิน่าชีววิทยามานะคะสไปรูลิน่าเนี่ยเป็นจะถูกจัดเป็น superfood นะคะ คู่กันกับคลอเรลล่าเลยนะคะ โอเคค่ะ มา product ต่อไปอีกนะเรายังไม่หยุดแค่ facial mask ทำแล้วเริ่มสนุกนะเมื่อเรามาทำการทดลอง อันนี้เป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ตีพิมพ์ paper ระดับ quartile 1นะคะ เมื่อเราทำคนกลัวว่าทาแล้วจะเป็นอวตารหรือเปล่า คือหน้าเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่า ไม่เป็นนะคะ ยืนยันแล้ว
ท่านนะคะนิทรรศการโครงงานของคณะวิทยาศาสตร์ในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 8 แล้วนะคะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้นิสิตที่กำลังจะ ไป ประกอบอาชีพเนี่ยให้มีการนำเสนอการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ให้กับ ผลงานกับนักเรียนผลงาน ให้กับสังคมนะคะให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยทราบว่าการทำงานของนิสิต เนี่ยจะประสบความสำเร็จ ในด้านวิจัยหรือด้านการเรียนการสอนด้านอะไรเนี่ยให้เขามีพื้นฐานในการที่จะให้เขาไปดำเนินการในชีวิตได้นะคะเป็นการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ได้นะคะแล้วก็เป็นไปตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแล้วก็ ยุทธศาสตร์ของคณะเป็นไปตามภารกิจนะคะตามเป้าหมายของมหาวิทยาลัย
มีการนำเสนอด้านใดบ้างคะ
การนำเสนอนี้ก็จะมีแบบรูปแบบบรรยายแล้วก็โปสเตอร์ทั้งภาค ภาษาไทยและภาษาต่างประเทศนะคะจำนวนผลงานก็มีผู้เข้าร่วมก็ประมาณ500กว่าคนนะคะ ผลงานก็125ผลงานเป็นภาคบรรยายนะคะ ภาคโปสเตอร์มี 118 ผลงาน
เป็นผลงานเกี่ยวกับด้านใด
ในปีนี้นะคะ ให้รองวิจัยตอบนะคะผลงานเราจะมี3แท็ก
ครับผลงานทั้งหมดจะมีทั้งหมด 6 กลุ่มนำเสนอนะครับ จะเป็นผลงานเกี่ยวข้องกับทางคณิตศาสตร์ ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เป็นองค์ความรู้ต่างๆของคณะวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยครับ ก็มีเด็ก นักนิสิตเนี่ยตั้งแต่ชั้นปีที่ 2 ถึงปีที่ 4 นะครับที่เข้าร่วมนำเสนอผลงานครั้งนี้ รวมทั้งสิ้นมากกว่า 2,243 คนนะ ครับสำหรับการนำเสนอครั้งนี้อย่างที่ท่านคณบดีเรียน ทราบไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ผลงานทั้งหมดนี้ก็จะเป็น เวทีนี้จะเป็นเวที พื้นฐานในการสร้างศักยภาพของเด็กในการที่จะรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยการทำวิจัยเนี่ยเป็นการรวบรวมองค์ความรู้ที่เขาเรียนมาทั้งหมดใน 4 ชั้นปีเนี่ยเพื่อที่มาประยุกต์แล้วก็นำไปใช้ประกอบอาชีพในชีวิตประจำวันในชีวิตของเขาในอนาคตในการทำงาน รวมถึงเอาตรงนี้เพื่อไปต่อยอดในการที่จะไปทำงานต่อไปในอนาคตครับทั้งหมด
และผลงานอันนี้นะคะถ้านำไปต่อยอดเนี่ยถ้าเกิดมีผู้เข้าร่วมชมผลงานเนี่ยเขาก็สามารถเอาไปต่อยอดได้ไม่ว่าจะเป็นการนำไปใช้ ในชุมชนหรือการนำไปต่อยอดในภาคอุตสาหกรรมนะคะ